การเฟ้นหาทูตวัฒนธรรมที่จะสามารถประชาสัมพันธ์ ประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรของเรารวมถึงร่วมผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวอาหารหรือแม้กระทั่งการแต่งกายชุดอีสานสั้นของเราในวันนี้นะคะ ผู้ชนะเลิศของเราในวันนี้จะมีประจำตำแหน่งนะ ลำดับนี้นะคะขออนุญาตนะคะคุณ ซึ่งจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งเช่นเดียวกันค่ะกับหนูน้อยที่มีรอยยิ้มที่หวานที่สุดนะ พิเศษหนูน้อยธิดาบั้งไฟโก้เดินสวยนะคะ หมายเลข4ค่ะ หมายเลข11ค่ะ หมายเลข15ค่ะ หมายเลข24ค่ะ ก่อนหมายเลข24คือหมายเลขอะไรคะแม่23ค่ะ หมายเลข16ค่ะ หมายเลข12ค่ะ หมายเลข13ค่ะ เหลืออีก2หมายเลขหมายเลขไหนคะ หมายเลขที่ได้รับรางวัลยิ้มหวานหมายเลข2ค่ะ และเนื่องด้วย มีผลคะแนนที่เท่ากัน ขออนุญาตเพิ่มจาก15หมายเลขเป็น16หมายเลขค่ะ และ2หมายเลขสุดท้ายขอแสดงความยินดีกับหมายเลข1และหมายเลข3ค่ะ และนี่คือ16หมายเลข